สวัสดีจ้า โอ้เกมอะไรเนี่ย ไฟสีดำครับผม ทุย BlackFire ฮะสวัสดีครับผม นี่ อันนี้อะไรไม่รู้ แนว อะไรไม่รู้ มี <laughs> โอ้คนน้อยมากเลย ดู มีแน่นอยู่ <laughs> แนวเดียว อะไรเนี่ย เข้าเลยต้องแน่นนะ ฮะ ค่า KD ของคุณน้อยกว่า1คุณก็เฟิร์น Beginner Channel ก่อน อ๋อ ใส่เวลไม่ถึงมั้ง ผมเวล2เองนะ ผมเข้าไปเล่น เฮ้ย คนน้อยจุงเบย นี่ผมจะเข้านี่เลยครับ Quick อะไรเนี่ย Quick Revive ใช่ป่ะไม่รู้อะไรกระพริบ เฮ้ย อะไร อ๋อ ภารกิจ เอาไว้ทำทีหลัง ไม่เอา ไม่ชอบภารกิจนะ นี่ แป๊บแป๊บ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับห้องอะไรไม่รู้ โหมด Quick Revive ด้วย เราไม่รอช้าครับ เรา เฮ้ย ปีเตอร์เชง ปีเตอร์เชงมันมาอยู่แดงคนเดียวเนี่ย โห ไม่ได้ครับ เราต้องเข้า เราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีทีมแดง เจ็ดมาแล้ว อุ้ย ปืนทอง ปืนทอง ไม่ได้ เก็บ อุ้ย แฟด แฟด cover นี่เกมนี่ผมชอบตรงนี้เลยนี่ มัน cover ได้ แม่งเจ๋งอะยังกับแม็กเพนเลย เสียได้อย่างเดียวไม่มี bullet time ยิง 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 ไม่พลาด ยิง อู้ ระเบิด ระเบิด ระเบิดไม่ได้แดก วิ่ง ปีเตอร์เชงวิ่ง cover cover เยี่ยม อัด อัดระเบิดไป มึงไม่ต้องหนี เอ้ย ยิงขามัน โผล่มากูยิง โผล่มากูยิง โผล่มายิง ยิง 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 เรียบร้อย ปีเตอร์เชงเก็บไปหนึ่ง เยี่ยมโหตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วครับ แต่ว่า <laughs> โอ้โห อยู่ดีเป็นไรไม่รู้แม่ง อยู่ดีก็หลุดเฉยเลย แค่มันเหลือแค่5นาที อัดไปเป็น10นาที เหลือแค่5นาทีอะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำกู อู้ ตายเบย ปีเตอร์เชง เยี่ยม ไปต่อ อุ๊ย ปืนทอง ไม่พลาด เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง โอ้โห อะไรวะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เล่นดีเผลอได้ หัวนี่ใช่ไหมอ๋อ หัวขาวตายแล้ว เฮ้ย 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเมฟจุงเบย ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ครับ มันต้องอัดระเบิดแล้วอย่างเงี้ย อัดระเบิดแล้ว บึ้ม เอาตายแล้วเหรอ อู้เสียดาย ไม่ได้ล้างแค้น ปืนใครไม่รู้เก็บแม่งหมดแต่ตอนนี้ <laughs> cover cover เยี่ยม ฮึบ แม่งเจ๋งอ่ะ โอ้โห ยังกับแม็กเพนเลย ชอบ อุ้ย เฮ้ย บาซูก้า ใครยิงกู มันอยู่ในลิฟต์เหรอ โอ้โห อะไรวะ แม่งมันยุติธรรมเบย เฮ้ย ตอนกิ้งแม่งน่าจะยิงได้นะ จะเฟี้ยวเงาะมากเลยจริงๆ นี่ครับ มันเหมือนกับระบบหน้าแดงอะตอนยิงอะ เลือดเพิ่มด้วยพอหยุดพักอะเจ๋งดีเจ๋งดี ชอบชอบชอบ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงกูอย่าโอ้โหคาน <laughs> ปีเตอร์เชงฆ่าได้โอ้โหอะไรอะตอนแรกฆ่าไปได้หนึ่งไม่ใช่เหรอ อะไรวะไม่ยุติธรรมโอ้โหตายตายตายปีเตอร์เชงปีเตอร์เชงไป หมอบปีเตอร์เชงหมอบปีเตอร์เชงเก็บปืน ก้ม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  อย่านิ่งอย่านิ่งกันหมด โผล่มากูป้าเฟอร์โรโดยิงเอาปืนพกเอามาทำไมวะ โอ้แฟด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  ยิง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 โอ้ยปีเตอร์เชงฆ่าได้ปะวะโหไม่ได้โดนแย่ง เฮ้ยไปช่วยเพื่อน อุ้ยอะไรไม่ลงวะ <laughs> โอ้เป็นไรวะเนี่ย สักครู่ครับเดี๋ยวผมขอพับหน้าจอไปดูก่อนว่า <laughs> อัดอยู่หรือเปล่า โอเคยังอัดอยู่นะครับผมไปลุยต่อปีเตอร์เชง ขออภัยถ้ามันแหลกหน่อยนะเพราะบ้านผมคอมก็อย่างเงี้ยนะ คอมกากเสือกอยากเล่นเกมดีๆก็ต้องทำใจ อะไรมึง อะไรมึง เอ้ยหลบ cover หนียิงป้าระเบิดตุ้มตาย เฮ้ยลงไปปีเตอร์ เฮ้ยโหเฉียวเฉียว แม่งเจ๋ง <laughs> หลบซุ่มซุ่มปีเตอร์ เฮ้ย โอ้โหแล้วไม่ได้ต้องเอาปืนพกนำร่องไปก่อน reload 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 ชักมามึงเตรียมตัวตายได้เลยมึงเตรียมตัวตาย มึงรอก่อนรอก่อนเรียบร้อยใครฆ่าวะโอ้โห แม่เจ้า เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ cover หลบหลบหลบ เกือบ แม่งมันดีวะ ต้องหาเพื่อนเล่นด้วยครับถึงจะมันกว่านี้ ไม่ได้เราต้องบุกทะลวงไปข้างหน้าบุกทะลวงไปข้างหน้า อุ้ยระเบิด เฮ้ยรีบเปิดแล้วรีบเปิดแล้วกูกิ้งไปแล้วไม่อยู่แล้วยิงแม่งดิสัตว์ยิงแม่ง อย่ายิงกูขอร้องขอร้องอย่ายิงอย่าโอ้โหแม่งวิ่งหาแม่งกระทืบ อู้ แม่งเอาปืนฟาดหน้ากูตาย ถอยหน่อยดีน้อง ไอ้โอ้โห กระสุนเฉียวหัวไหลตายโอ้โหไอ้นั่นแม่งไม่หลบอะแม่งอะไรวะเนี่ยอีเนี่ยเฮ้ยระเบิด เขาเรียกว่าต้องใช้หลักการย้อยตุ้มขอตัวเนี้ยไม่โดนอีก หายระเบิด ตายอีกแล้วโอ้ยกูตาย10แล้วนะ ยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลย หลบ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  movement ดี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  อย่าระเบิดระเบิดตาย เฮ้ย อะไรวะ ไม่สงสารกูบ้างเหรอที่กูตายเยอะแล้วนะเนี่ย cover cover มึงอะไรเรา โอ้โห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 ระเบิด ไม่เจ้าโอ้โห รุนแรงเหลือเกินพวกนี้ได้รุนแรงรุนแรงกับ นี่ ยิงเขาเรียกว่ายิงล่อครับยิงนำร่อง โอ้โหโอ้โหโอ้ระเบิด ไม่ได้แดกหรอก เขาตายมาเยอะ <laughs> รู้ อุ้ยระเบิดเปล่าวะไม่ใช่โอ้โหกิ้งมั่วเลย เฮ้ย อะไร ไม่ยุติธรรม ยิงเหมือนกันนะเว้ยมันไม่ตายวะ เฮ้ยแล้วก็ cover อะไรตรงนี้วะออกออกออก นั่นแหละ เอ้ยโอ้ยผู้หญิงอันนี้แม่งบังอยู่นั่นแหละ
We have taken the lead.
ฮะ เป็นไง
Congratulations, we are the winner.
ชนะทีมไหนมีปีเตอร์เชงอยู่ในทีมนี่นะ เป็นทีมที่โชคดีที่สุดแล้ว โอ้โห แม่งมี achievement ด้วย ตาย10 โอ้โห ตอนนี้เราอยู่อีกห้องหนึ่งครับผมเต็มเบยเต็มเบยนี่ผมอยู่ทีมแดงอีกแล้วหมดอะไรไม่รู้แอนเน็กลุยครับเราจะไม่รอเข้าเลย นะ อะไรเนี่ย Airport Medium Medium แปลว่าอะไรสนามบินขนาดกลางเหรอมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นที่สนามบินหน่วยรบพิเศษรีบลงพื้นที่ไปควบคุมสถานการณ์การต่อสู้เกิดขึ้นในอาคารเล็กๆซึ่งต้องระวังอะไรทุกซอกทุกมุมต่างๆในตึกไว้ให้ดีอย่าให้ศัตรูฉวยโอกาสเล่นงานได้ โอเคอะไรกด R อีกครั้งเมื่อ reload ตอนที่อะไรตอนที่เกจวิ่งถึงจุดกำหนดให้ reload เร็วขึ้นอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตอนที่กด reload เนี่ยมันจะมีเนี่ยขีดขึ้นปื๊ดตรงเนี้ย โอเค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 ต้องกดให้เกจตรงกลางใช่ไหมได้ เอ้า เข้ามาเกมจบพอดีเลยอะไรวะ แพ้ด้วยหยามกันชัดๆเอาล่ะครับตอนนี้ <laughs> เราก็อยู่ในโหมด Annex เหมือนเดิมครับผม วิแหลกแหลกแป๊บแป๊บนี่เราก็อยู่ในโหมด Annex เหมือนเดิมแต่ในด่านนี้มีชื่อว่า <laughs> อะไรวะลืมอ๋อ Subway เอ้ยโอ้โหอย่าแหลก โอ้โหแหลกแหลกคอมกากโทษ Subway Stadium ครับผม ด่านนี้เอ้ยไม่ใช่ Stadium Station อะไรเนี่ยแล้วมันให้ทำอะไรวะเนี่ยเราอยู่ทีมน้ำเงินให้ไปทำอะไรวะ เฮ้ยใครโดนยิง เฮ้ยพวกเราโดนยิง ใครยิงวะ เฮ้ยไม่ได้นะ ทำอย่างนั้นมันไม่ดีเฮ้ย หลบหลบหลบ อะไรวะ อะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะไม่รู้ อ๋อยึดเหรออูยึดอย่ายิงกูอย่ามันต้องยึดมันต้องยึดอย่ายิงเขาให้ยึดไม่ใช่ยิงแหละ โอ้ตายแล้วไม่เกิดด้วย อ๋อเกิดนี่หว่าได้ โอเครู้แล้วเมื่อกี้ใครทำกูมันต้องเจ็บหนักกว่ารอแป๊บ
Objective was lost to the enemy.
ไปกูจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย หอบปีเตอร์หอบเฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ยิงปีเตอร์ปีเตอร์ยิงปีเตอร์ปีเตอร์โอ้โหปีเตอร์เมฟอะ เอ้ยอย่า อู้
The objective has
โดนลุมปีเตอร์โดนลุม ไหนลองดิที่มันบอกว่าให้กดตรง gate อะไรวะ ไม่รู้ไม่เข้าใจช่างมันเถอะ
Enemy captured the objective.
วิ่งปีเตอร์ปีเตอร์วิ่ง ปีเตอร์ cover ปาระเบิดนำร่อง ปา โอ้โหเกือบตาย มึงปาใส่กูขอปาคืนแล้วกัน อัดไปเลย ฮัม ฮัม มันอยู่นู่น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่ นู่น
Objective has been secured.
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นผมเอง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  อย่ามานะอย่าคิดจะมายึดนะคิดผิดนะ ไปปีเตอร์ไปโอ้ปีเตอร์วิ่ง เอ้ยปืนอะไรโอ้ หุยนี่วิ่งสวนมันไม่เห็น เอ้ยเอ้ยอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันมา วิ่งวิ่งวิ่งเขาเรียกว่าเล่นแบบมีกลยุทธ์มีหลักการ มันอยู่ไหนวะ วิ่ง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  วิ่งวิ่ง
The objective has moved.
ขอยึดแล้วกัน เฮ้ยมันอยู่นี่ฐานมันอยู่นี่เองเอ้านี่เราวิ่งมาฐานมันเหรอวะเนี่ย นั่นไงเห็นแล้ว ยิงยิงยิงเสร็จปีเตอร์เชงไปหนึ่งตัว ยิงเสร็จปีเตอร์เชงไปอีกหนึ่งตัวเย้ headshot ด้วยเป็นไงล่ะโอ้ไม่มีพลาดครับ
Objective has been secured.
เอากดไม่ตรงเกตแย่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  โอ้ยเฉียวหัวโอ้โหกดไม่ตรงอีกแล้ว ได้ ปาระเบิดน้ำร่องปาระเบิดน้ำร่องยิง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะรู้จักปีเตอร์เชงน้อยไปแล้วมึงอะ โอ้โหไม่มีพลาดครับเป้านิ่งอย่างนี้เป้านิ่งโหติดหินเอาไหมเอาไหม โอ้โห headshot โอ้ปืนมันดีอะปืนเป้ามันนิ่งอะไม่ยุติธรรม ได้ปืนดีใช่ไหม จัดให้เลย ลงไปข้างล่างเลยครับรอไม่ไหวแล้วเฮ้ยกระโดด
Enemy captured the objective.
วิ่งปีเตอร์วิ่ง เนี่ยแหละ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่าแลกมันจะอยู่ในเขตพื้นที่มันแล้ว เอ้ยอย่ากระสุนอย่าหมดกระสุนโอ้โหเมาส์มันเลื่อนช้า ไม่งั้นได้ไปแล้วเนี่ย โอ้ยควักระเบิดรอ โอ้โหเลือดสาด ปาระเบิดน้ำ ร่อง
New objective located.
ยิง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 อ้าตาย กิ้งตัวไม่ทัน นี่อย่างงี้เมื่อไหร่จะชนะวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงมันอยู่ไหน อ๋อตายเหมือนกันนะ อ๋อนั่นมันตัวกูนี่วะ ไม่ได้แล้วครับ เราต้อง ใช้หลักการอ้อม เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยนี่มัน ไอ้นี่ปะเนี่ยเนโรปะเนี่ยออกมาจาก Devil May Cry ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้โหแม่โจ้โอลาล่า ชิบหายละ กิ้ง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  cover เอ้ยมันอยู่ไหนโอ้โหคานช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อน เพื่อน หลบใต้ท้องรถได้ปะวะ เพื่อนโอ้หลบได้เย็ดเอ้าเขาไม่ได้อะ เออตาย ไม่มีใครช่วยกูเลย ช่วยดู
Objective was lost to the enemy.
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว โอ้ยอีดอกนี้เองเหรอ เขาเรียกว่าสวยโหดใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก มันต้องกิ้งแล้วก็วิ่งกิ้งแล้วก็วิ่งเฮ้ยนี่มันศพ <laughs> ศพยังอยู่โอ้โหเนี่ยจำผมอุ๊ย มัวแต่อึ้งกับศพฆ่าได้สักตัวยังวะ ไหนวะโอ้โหฆ่าต่อเนื่องหนึ่งเหรออ๋อคือยิงไปตัวแล้วก็ headshot ไงเดี๋ยวข้างหลังอะปาระเบิดนำร่อง เฮ้ยใครยิงอีกวะ
Objective has been secured.
เอ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อน อย่ามัวแต่เก็บปืนเอ้ยโอ้โหแม่งโดนยิงคู่เลย โง่เอ้ย เดี๋ยวเรื่องเนี่ยหลบหลังตู้ให้แล้วมาช่วยหน่อย โอ้โหอะไรวะ
Enemy captured the objective.
โอ้โหมาตรงนี้อีกแล้วตรงนี้เอ้ยโอ้โหรู้แล้ว cover เหรอยิงไอสัตว์มึงกูรู้กูเห็นมึง ข้ารู้ข้าเห็นข้ารู้ข้าเห็นข้ารู้ข้าเห็นยิง โอ้หมุนติ้วโอ้โห เฮ้ยไม่ยุติธรรม โอ้โหยิงไปตั้งหลายนัดมันไม่ตายวะ ผมคงไม่เหมาะกับโหมดนี้จริงๆอ่ะ เกิดตรงนี้สักที จะได้ปลอดภัย เฮ้ยโอ้ย cover เห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว เป้าหมายอยู่ไหนวะ
New objective location.
โผล่มาโผล่มากูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆวิ่งมาไหม โอ้โห โอ้โหมันเลยดิมึง ขอเขาเรียกว่า last shot <laughs> เฮ้ยนู่น เห็นแล้วเห็นแล้วต้องใจเย็นต้องใจเย็นเฮ้ยโอ้โหไม่พลาด โอ้โหโอ้โหนั่นไงนั่นไง อุ้ยโอ้ย หน้าดำเลย เงียบเลย เอ้ยไอ้กล้ามโตออกไปนี่มันที่กูขอปืนเนี่ย M4A1 เนี่ยสุดยอดโอ้โหเฉียวหัว เฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอ้ยอย่าให้กูมีสไนบ้างนะอุ้ย มันเห็นได้ไง ฝั่งมันจะชนะแล้ว เฮ้ยสไนโอ้
Objective was lost to the enemy.
โห ฟ้าประทาน โอ้โหเนี่ยแหละคนเก่งฟ้าประทาน เอ้ย อย่าแลก เอาแพ้
Been defeated.
โอ้โหอุตส่าห์ได้ปืนมา แม่งเอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมครับ นะใครที่อยากจะเข้ามา <laughs> สัมผัสโหมดแอนเน็กเกียนๆหรือ <laughs> ไอโหมดอะไรนั่นน่ะ ต่างๆในเกมใน ไฟสีดำนะ <laughs> BlackFire โอเค ใครอยากเล่นก็โหลดมาได้นะ www.blackfire.in.th นะครับผม เข้ามาโหลดเลยฮะ ไฟล์ไม่ใหญ่แค่3 จิกเองนะ เล่นสบายๆ เครื่องผมกลางผมยังเล่นได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้